โค้ชโจ ปลุกพลังจงอางผยอง ขอนแก่นยูไนเต็ดคัมแบ็กลุ้นเลื่อนชั้น จงอางผยองขอนแก่นยูไนเต็ดเหมือนเกิดใหม่ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโจธีระศักดิ์ โพธิ์อ้น เทรนเนอร์จอมเก๋าหลังก่อนหน้านี้พวกเขาทำผลงานน่าผิดหวังทว่าล่าสุดกลับมามีลุ้นอยู่บนเส้นทางคัมแบ็กขึ้นสู่ไทยลีกอีกครั้งนับตั้งแต่การเข้ามาของโค้ชโจธีระศักดิ์ โพธิ์อ้น จงอางผยอง โชว์ผลงานก่อนหน้านี้ได้อย่างน่าผิดหวัง แทบไม่ชนะใคร แต่เมื่อเข้าสู่ศักราชปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก กุนซือรายนี้ก็พาทีมกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ โค้ชโจ พาขอนแก่นยูไนเต็ดเก็บชัยในลีก สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด รวมไปถึงเกมฟุตบอลถ้วย สอง รายการ ก็เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายทั้ง สอง รายการ ชนิดที่ว่าจงอางผยองอาจตื่นจากการจำศีลแล้วก็ได้ ขณะเดียวกันขุมกำลังตอนนี้กำลังมาแรงสุดๆ โดยเฉพาะศูนย์หน้าที่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง อย่างอาทิตย์บุตรจินดา รวมไปถึงตัวริมเส้นที่ฟอร์มยังคงยอดเยี่ยม อย่างเฟลิเป้ อโมริม และอามาดูออตตารา ช่วยให้เกมริมเส้นไหลลื่น และที่สำคัญ ชิสนุพงษ์โชติ หนึ่งในกำลังหลักที่ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยตอนนี้แฟนบอลของพวกเขายังคงเข้ามาเชียร์อย่างไม่ขาดสาย และรักษามาตรฐานได้อย่างสม่ำเสมอ เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเหมือนปลุกแฟนบอลให้กลับคืนสู่สนามอย่างแท้จริง
ผมว่าทีมเนี้ยนะครับมีศักยภาพแล้วก็อยู่นะครับในหลายปีในที่หนึ่งมาตลอดนะครับแล้วก็เป้าหมายชัดเจนนะครับสำหรับปีนี้ในการที่จะเลื่อนชั้นสู่ทีหนึ่งปีหน้านะครับผมว่าเป้าหมายเขามีเป้าหมายใหญ่นะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นเกียรตินะครับในการที่จะมาผลักดันแล้วก็ในการที่จะมาพาทีมไปสู่เป้าหมายนั้นตัวผู้เล่นหลายๆคนสามารถที่จะช่วยให้ทีมเนี้ยนะครับไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้นะครับแต่ว่าโอเคอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องมามาปรับจูนนะครับแล้วก็ทำให้แน่ใจว่าเราจะกลับสู่เส้นทางนั้นนะครับได้โดยเร็วที่สุดสิ่งหนึ่งนะครับที่มันชัดเจนก็คือเรื่องของแฟนบอลนะครับแฟนคลับจะเห็นได้ว่าไม่ว่าที่ผ่านมาจะอยู่ในลีกไหนนะครับที่ไต่เต้ามาตั้งแต่ลีกสี่อะไรเงี้ยสาม สอง หนึ่งขึ้นมาแฟนบอลแทบจะเต็มสนามในทุกๆ ครั้งนะครับผมว่าอันนี้มันเป็นแรงจูงใจหนึ่งสำหรับงานโค้ชนะครับที่เวลาที่เล่นเกมในบ้านแล้วมีแฟนบอลเข้ามาเยอะนะครับผมว่าขอนแก่นยูไนเต็ดก็ตอบโจทย์ของผมในทีมที่เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาช่วยเชียร์แล้วก็ช่วย support ทีมหลังจากนี้นะครับเรารู้เป้าหมายแล้วเราอยากจะขึ้นไปที่หนึ่งในปีหน้าให้ได้โดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับมันสำคัญที่สุดแล้วก็เป็นผู้เล่นคนที่สิบสองที่จะทำให้ขอนแก่นยูไนเต็ดจงอางตัวนี้นะครับกลับสู่ไทยลีกหนึ่งในปีหน้าอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ
การมาของโค้ชโจกำลังจะเปลี่ยนทีมให้กลับไปสู่ในจุดที่ควรจะเป็นทุกอย่างในเวลานี้ของขอนแก่นยูไนเต็ดกำลังไหลลื่นจากเดิมที่ร่วงไปอยู่ตอนล่างของตารางปัจจุบันพวกเขาก้าวย่างขึ้นมาติดท็อป สิบ มีแต้มห่างจากโซนเพลย์ออฟไม่มากและมีลุ้นคัมแบ็กเลื่อนชั้นกลับคืนสู่ลีกสูงสุดของไทยอีกครั้ง